พังบัวสวรรค์ พังเฟลลี่ค่ะหรือว่าน้องเฟลลี่ จีดอทองพูนค่ะอย่างที่สองน่าจะเป็นพังสาลิกาค่ะ
ถูกต้องครับ
ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลช้างกระบี่ค่ะ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ 5 ปีแล้วค่ะ จะดูแลช้างทั่วภาคใต้เลยค่ะ เท่าที่สำรวจประมาณ 800 เชือกค่ะ
อ๋อนี่คืออาการเขาเป็นอะไรครับ
ช้างตกมันค่ะหลุดหลักแล้วก็ออกอาละวาด
อ๋อ
<laughs> ก็เลยต้องไปควบคุมโดยใช้ยาซึม ค่ะ
อาการเขาเป็นอะไรครับ
ฝีอะค่ะก็เลยต้องผ่าเปิดกรีดน้ำแล้วก็หนองมาค่ะ
โอ้เจ็บไหมเนี่ย
อันนี้ก่อนผ่าก็ให้ยาลดปวดก่อนนะคะ
พอน้ำออกมานี่คือดีขึ้นเลยไหมครับ
หายสมบูรณ์ค่ะ
วันนี้คุณหมอจะได้ยิงยาซึมใส่ช้างในรายการ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย
หมอโบทำไมถึงเลือกอาชีพนี้ดีกว่า
ต้องย้อนกลับไปสมัยเรียนเลยค่ะก็คือตอนม.ปลายอะค่ะมันก็จะมีเหตุการณ์ฝังใจอยู่เหตุการณ์นึงค่ะก็คือสมัยม.ปลายช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงที่เราต้องเลือกว่าเราจะทำอาชีพไรเรียนไส้ไหนใช่ไหมคะพอก็ซื้อลูกม้าให้ตัวนึงค่ะชื่อน้องโต หลังจากนั้นเลี้ยงจากนั้นไม่นานนะคะน้องโตก็ลืมป่วยนักก็เลยพาไปพบสัตวแพทย์ใกล้บ้านนะคะสัตวแพทย์บอกว่ามาช้าเกินไปน้องโตไม่รอดตอนนั้นก็เลยเป็นเหตุการณ์ฝังใจค่ะว่าถ้าเรารู้จักวิธีการดูแลน้องม้าหรือว่าเราเป็นสัตวแพทย์ม้าของเราก็คงไม่ตายค่ะก็เลยโอเค อยากที่จะเรียนสัตวแพทย์ตั้งแต่วันนั้นเลยค่ะ
อ๋อเป็นคนพื้นฐานรักสัตว์
ครับผม
แล้วทำไมถึงเลือกเป็นช้างคะพอโตมาไม่ไปเป็นหมอรักษาสุนัขแบบที่เราตั้งใจไว้ตอนแรกอะคะ
ครับ
ช่วงสมัยเรียนสัตวแพทย์ช่วงปีท้ายๆนะคะอาจารย์ก็จะให้เราฝึกสัตว์ทุกชนิดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นไก่หมูวัวหรือแม้กระทั่งช้าง พอมาถึงคลินิกช้างปุ๊บใช่ไหมคะเราก็ได้เห็นหมอรักษาช้างอะค่ะเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมควานช้างหรือว่าเจ้าของช้างอะรู้สึกเชื่อฟังหมอ ในการรักษาหมอทำอะไรก็ทำทุกอย่างอาจจะเป็นเพราะหนึ่งก็คือการรักษาช้างไม่ได้มีให้ search ตามอินเทอร์เน็ตต่างๆเพราะมันอาจจะเป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะไม่อยู่ ก็เลยทำให้ควานช้างหรือว่าเจ้าของช้างเนี่ยค่ะเขาก็จะมีความเชื่อมั่นในตัวหมออย่างเดียวเลยหมอให้ทำอะไรก็คือทำเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเมื่อก่อนเราก็คือเป็นคนพูดน้อยอะค่ะเราก็รู้สึกว่าโอเคมั่นเลยอาชีพนี้แหละเหมาะกับเราด้วยความที่ว่าพูดน้อยเราก็ได้รับความเชื่อใจจากเจ้าของแล้วก็ควานช้างด้วยเราก็เลยชอบอาชีพนี้ค่ะ
งานที่ดูแลช้างเนี่ยไม่ใช่งานที่เบาเลย แถมคุณหมอยังต้องแบ่งเวลา ในการดูแลคุณแม่ด้วย
ค่ะ
ตอนนี้ความจำท่านที่มีต่อเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
แม่ก็คือตอนนี้ความจำเหมือนกับเด็กอายุ3 ขวบอะค่ะ คือเขาจำไม่ได้แม้กระทั่งชื่อเราเลย
อืม
คือยังจำความรู้สึกครั้งแรกที่ แม้ถามว่าเราคือใครได้อยู่
อืม
คือโบทำงานนะคะแล้วก็กลับมาที่บ้าน แล้วก็แม่ ถามว่าเราคือใครแล้วโบไปไหนทำไมถึงไม่มากินข้าว แล้วแกก็เดินหาเราทางบ้านนะคะทั้งที่เราอะยืนอยู่ แต่แกกลับจำเราไม่ได้
อืม
ที่จริงก็ทำใจมาสักพักค่ะ แต่ผลสุดท้ายมันก็ ทำใจไม่ได้อยู่ทีอะค่ะ เราก็ดูแลกันมาตลอดบางทีก็ดูแลแบบคนแบบไม่รู้จักกันเลยเนี่ยค่ะ
อืม
มันคงใช้พลังใจเยอะมากในการดูแลนะเราบอกกับตัวเองไหมเราบอกกับตัวเองว่ายังไงเวลาเราท้อเวลาเราเหนื่อยครับ
เรารู้สึกว่าเราไม่รู้จะท้อไปทำไมในเมื่อเนี่ยเราดูแลแม่มาแค่เนี่ยแม่ดูแลเราตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ
ครับ
มันก็ตั้งหลายปีอะมันก็เทียบกันไม่ได้เลยค่ะ
โอ้โหแข็งแกร่งมาก
เราก็เลยแบบมีรู้สึกว่าแรงตรงเนี้ยค่ะ ที่จะทำให้เราแบบได้ดูแลแม่ต่อไปให้ดีที่สุดค่ะ
อืม
วางแผนอนาคตว่าโบอยากพาแม่กลับบ้านค่ะ ตอนนี้แม่อยู่ที่ศูนย์ดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์ค่ะ ก็คือเป็นเอกชนนะคะ จะมีพยาบาลมีนักกายภาพ มีคนดูแล ถึงแม้จะไปเยี่ยมแม่บ่อยๆ แต่ก็รู้สึกห่างไกลอะค่ะ ไม่ได้อยู่กับแม่ทุกวัน ก็เลยมีแผนว่า จะลาออกจากการเป็นหมอช้างที่โรงพยาบาลช้างกระบี่ค่ะ แล้วก็กลับพาแม่ไปอยู่บ้าน
อืมโอ้โหแล้ว
แล้วก็ แต่ว่าจะไม่ทิ้งการรักษาช้างค่ะ ก็คือยังทำงานรักษาช้างเหมือนเดิม แต่อาจจะต้องเป็นใกล้บ้านแทนค่ะ
โอ้
แล้วก็อยากที่มีความฝันว่าอยากที่จะ
อ๋อ
รักษาช้าง ฟรีเหมือนเดิมเท่าที่กำลังตัวเองจะทำไหวค่ะ
ทำไมเราใช้เป็นภาพล่ะคะในเมื่อเรามีคนที่มีความกล้าหาญอยู่ตรงนี้ค่ะ
อันนี้ไม่ได้น้องช้างครับผมพอดีไม่มีงวงครับผม มันเป็นปืนเฉพาะไหมฮะหรือว่าเป็น
ค่ะเป็นปืนยิงยาซึมค่ะ
อืม
เฉพาะเลย
คุณหมอเชิญครับ
เฮ้ยสวยนะเนี่ย
ไอ้ยาซึมนี่ถ้าเกิดคนโดนเข้าไปนี่คือสลบไหมคะ
น่าจะตายอะค่ะ
โอ้ยคือจะปริมาณครับ
อ๋อ
ปริมาณโดส นี่คือโดสของน้ำหนักช้างช้างประมาณกี่ตันนะคุณหมอ
หัวใจวายอ่ะผมว่า
ตัวที่หนูยิงล่าสุด4 ตันค่ะ
4 ตันคือ 4,000 โล
โอ้โห
หนักกว่าครูเงาะตั้ง5โอ้โห700-800 เท่าครับ
โอ้
ท่านผู้การครับ เป้าที่ยิงตรงไหนดีครับ
ต้อง
ให้เราเลือก
ก้นไงก้นยิงก้น
ยังไง
ก้นมันดูใหญ่จะเลือกยากเนาะทีมงานครับเราขอดูแบบชัดเจนง่ายขึ้นได้ไหมครับ
ลูกเล่นเขาอะนะ
เนี่ยฮะ
อุ้ยตาย
ชัดเจนขึ้นแล้ว เรานำผลองุ่นไปติดที่บริเวณบั้นท้ายของช้าง
พลายองุ่น
ท่านผู้การครับเราให้โอกาสคุณหมอ3 ครั้ง
ค่ะ
ยิงให้โดนองุ่นซึ่งอยู่ที่บั้นท้ายช้างนะครับ
เออ
มีตัวยาไหมฮะเดี๋ยวองุ่นจะซึม
อ๋อ อันนี้เป็นน้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่า
ไม่มีตัวยาจริงฮะอันนี้คือการสาธิต
กลัวองุ่นจะซึม
โอกาสครั้งที่1นะครับ เชิญครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เข้าเลย
หุย
เดี๋ยวนะ
ไหม
ไม่
เข้ายัง
ข้างๆเลยครับข้างๆไม่โดนแต่ข้างๆแค่
ข้างเหรอ หรือถากผิวไหม
ข้างๆเลยป่ะครับ
ถือว่าทิ่มไปไหม
ท่านผู้การครับ โดนผิวขององุ่นครับ
ขององุ่นเหรอ
ผมขออนุญาตดึงออกนะครับ
โห
มี
เนี่ยครับคือ ผิวองุ่นเนี่ยฉีกครับดอกแรกถือว่าโดนครับ
เย้ โอ้โหแม่นมาก
โจทย์ต่อไปยากกว่านี้ครับโจทย์ต่อไปคือช้างเคลื่อนที่ครับทีมงานครับโจทย์ต่อไปมาครับ
ครับ ช้างจริงไหมฮะ
เป็นช้างจริงๆครับรายการทำขึ้นครับ
อุ้ย
อุ๊ย ลูกเล็กลงด้วย
โอ้เราไม่ได้ยิงที่ช้างด้วยนะจริงที่
ท่านผู้การครับขนาดของเป้าเนี่ย เล็กลงนิดหนึ่ง
อ่า
คุณหมอครับโอกาส3 ครั้ง ทีมงานครับเคลื่อนที่ดูหน่อยว่าเคลื่อนที่ยังไงครับ นี่นะครับคือค่อยๆเคลื่อนที่นะครับ
อ๋อ อุ้ยมีไม่ใช่แบบเลื่อนธรรมดาเหมือนช้างเดินด้วย
ลักษณะการก้าวเดินเนี่ยเหมือนช้างครับ จำลองให้ดูครับ
มีหยุดแทะเล็มอะไรบ้างนิดหน่อย
ระยะที่คุณหมออยู่ไปตรงนั้นเล็กมากนะครับ
แล้วก็ไปต่อ
พี่ขุนครับเชิญครับ
ชอบจังเลย
คุณหมอมีโอกาส3 ครั้งครับ โอกาสครั้งที่1ช้างเดินครับ คุณหมอรอจังหวะนะครับ ประทับปืนแล้วครับ
โอ้
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นมันโดน
ไม่แน่ใจครับ
อันนี้เขาแค่ซึมหรือเปล่าคะ
ไม่แน่ใจครับต้องขอดู VAR ครับ
ผมว่าโดนนะเพราะว่า
ผมก็ว่าโดนครับผมว่าโดน
เขาว่าโดน
มันกระจายอะฮะ
นั่นน่ะดูดิ
ผมว่าโดนครับ
ซากยังติดอยู่บนผนังเลยอะ
เออ
ท่านผู้การครับ VAR ยืนยันนะครับคุณหมอยิงแม่นมากครับ
โอ้โห
สุดยอดฮะ
ครับช้างเชือกนี้ไม่มีแรงครับคุณหมออธิบายเพิ่มเติมครับ
ช่วงนี้แก่แล้วค่ะอายุประมาณ64 ปีค่ะชื่อคุณยายดีเลิศ
คุณยายดีเลิศเนี่ยขาไม่มีแรงครับ
ใช่ค่ะ
โอ
ให้ทาย้ว่าเดี๋ยวคุณหมอจะรักษาครับ
อ่า
วิธีรักษาทำอย่างไรครับ
โอ้โห
กายภาพอ่ะ
สำหรับ ผู้สูงอายุ ที่ไม่ค่อยมีแรงครับ
ก็เหมือนล้างไว้แบบเหมือนเอาเครนอะยกอะแล้วก็อะเดินเหมือนหัดเดินแบบเด็กอะ
ถ้าคนแบบขาไม่มีแรงนี่เขาชอบให้ลงไปกายภาพในน้ำเพราะมันจะแบบมันจะน้ำหนักเขาจะดี
เออ
โตว่ากายภาพในน้ำนะครับ
ขึ้น
เออ
เดินสายพาน เดี๋ยวจะมีเครื่องสายพานมาเหมือนคนเดิน
อ๋อ ฝึกเดินบนสายพานแต่เป็นสายพานสำหรับช้าง
ใช่
อ่า
นี่คือช่วยพยุงเขาใช่ไหมครับคุณหมอฮะ
ใช่ค่ะสอดปะพยุง
โอ้ย
แล้วก็นี่คือล้าง
เตรียมสระ
พี่โต
สระบำบัดครับเติมน้ำให้เต็มครับ
ใช่ค่ะแล้วก็กิน <laughs> ชิม
กินก่อน
ตอนแรกไม่กล้าลงค่ะกลัว
โตไม่ต้องกลัวลูก
วิธีการทำแบบนี้เพื่ออะไรคุณหมอครับ
เขาเรียกว่ากายภาพบำบัดค่ะ
อ๋อ
เป็นคล้ายๆกับไฮโดรเทอราปี
อ๋อก็คือว่าให้น้ำช่วยพยุงตัวเขานะครับ
ใช่ค่ะ เชือกนี้เขาไม่เคยล้มตัวนอนเลยเป็นปีแล้วค่ะเขาจะนอนเฉพาะในน้ำ
อ๋อ
เดี๋ยวเขาก็จะหลับในน้ำเลยค่ะ
อ๋อ
โตตอบถูก
อุ้ย
โอ
ต้องครับ
้
ฟังเสียงนี้ครับ เราได้ยินเสียงอะไรครับ
เสียงช้างนี่แหละ
เสียงเหมือนแต่รถเลยอ่ะ
เออ
คุณหมอครับคุณหมอต้องตอบว่าช้างตัวเนี้ย ชื่ออะไร
โอ้โห
คือเราเล่นที่ความผูกพันครับ
เสียงเขาไม่เหมือนกันเหรอคะหมอ
ขออีกทีคุณหมอ
ค่ะขออีกรอบค่ะอีกรอบ
ดูว่าต้องใช้ความคิดครับทีมงานครับพี่ซุปขออีกครั้งครับ คุณหมอวิเคราะห์ว่าช้างตัวนี้ที่เขาเปล่งเสียงแบบนี้อาการเขาเป็นยังไงครับ
ที่เขาเปล่งเสียงแบบนี้นะคะคิดว่าช้างเชือกนี้อายุน่าจะยังไม่เยอะมากค่ะ
อืม
ดูเป็นเสียงยังเด็กอยู่
อืม
ค่ะ
เสียงเด็ก
เขามีความแบบเสียงเหมือนกับบางถ้าโตหน่อยเขาจะมีเสียงที่เต็มที่กว่านี้ค่ะ อันนี้อาจจะเป็นเสียงจังหวะที่เขากำลังตกใจ ค่ะ เขาตอบเลยไหมคะ
คาดว่าเป็นช้างอายุประมาณเท่าไหร่ครับ อายุยากไปไหม
ไม่น่าจะเกิน10
เอา
ขวบค่ะ
เพศอะไรครับ
เพศเมียค่ะ
ชื่อ
พังบัวสวรรค์
โอ้โหจำชื่อด้วย
โอ้โห
พังบัวสวรรค์เพศเมีย ทีมงานครับใช่ไหมครับ
โอ้โหจำยันชื่อ
พังบัวสวรรค์ครับ
อ๋อ เป็นไรอะคะหมอ
คุณหมอจับจากอะไร
เขาเป็นช้างป่วยติดเตียงค่ะที่โรงพยาบาล
อ๋อ
คุณหมอจำจากอะไร
หนูจำจากความยาวของเสียงด้วยค่ะความยาวของเสียงแล้วก็พอฟังเสียงมันก็จะเป็นช่วงอายุของเขาด้วยแล้วคือน้องบัวเนี่ยก็คือเป็นช้างที่เคยดูแลด้วยค่ะดูแล
โอ้
อืม
อยู่ด้วยแล้วก็เลยจำได้ค่ะ
อ๋อ
คุณหมอครับข้อต่อไปจะยากขึ้น
ค่ะ
ทีมงานครับขอโจทย์ที่ยากขึ้นครับ
เนอะ
เออ
อันนี้ช้างหรือเป็ด
น่าจะไม่กบก็เป็ดอ่ะ
<laughs>
ทีมงานครับขออีกทีครับ
นี่เสียงอะไรนี่คือเสียงช้างอะไรอะครับ
เออเหมือนกบเลย
หนูว่าน่าจะเป็นช้างเด็กนะคะเหมือนกับเพิ่งหัดทำ <laughs> เพิ่งหัดร้องอ่ะ
เหรอ
ค่ะเหมือนกับเสียงยังเปล่งออกมาได้แบบไม่เต็มที่เหมือนเพิ่งหัดทำนึกถึงช้างเด็กค่ะ
นึกถึงช้างเชือกไหนครับ อายุประมาณ
ไม่เกิน2 ปีค่ะคิดว่า
เพศ
เพศเมีย
เมียนะครับ ชื่อ
พังเฟลลี่ค่ะหรือว่าน้องเฟลลี่
โอ้ยชื่อน่ารัก
พังเฟรนลี่
โอ้เป็นลิง
ทีมงานใช่ไหมครับ
พังเฟลลี่
อ๋อเด็กๆเขาจะมีเสียงอย่างนี้ นี่เด็ก
โอ้โถลูก
พังเฟรนลี่ถูกต้องครับ
ขอตัว
โอ้
ผมขออีกสักข้อ
ครับ
อ่า
คุณหมอครับขอเล่นเกมอีกสักข้อ
ค่ะ
ทีมงานครับข้อสุดท้ายครับ
โอ้
นี่นะ
มันมีสองตัวป่ะคะ มีสองเชือก
บอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้คุณหมอต้องวิเคราะห์ครับ
มีสองเชือก ขออีกรอบนะคะ
ทีมงานขออีกรอบครับคุณหมอเอะใจว่ามีสองเชือกหรือเปล่าครับ
ๆ
เออสองเสียงอะ
มันมีเสียงเล็กแล้วก็มีเสียงข้างบนอยู่
มีสองเสียง ค่ะ
เออ
มีสองเชือก
คุณหมอคิดว่าส
เสียงแรกจะใหญ่
เออ
องเชือกนะครับ
ๆเหมือนแต่ละสิบล้อ
เออ
ใช่ค่ะมีสองเสียงสองเชือกค่ะสองเชือก
มั่นใจว่าสองเชือกนะครับ
มั่นใจค่ะสองเชือก
และคิดว่าสองเชือกนี้มีตัวไหนกับตัวไหนครับ
เสียงที่เหมือนรถสิบล้อก่อนนะคะ ที่เสียงแรกทุ้มๆหน่อยน่าจะเป็นเพศผู้ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ชื่อ
สีดอทองพูนค่ะหรือว่าสีดอมงคล
ทองคูณนะครับแล้วเสียงที่สองครับ
ค่ะ เสียงที่สองน่าจะเป็นเพศเมียค่ะเสียงแหลมออก แหลมแหลม คิดว่าน่าจะเป็น พังสาลิกาค่ะ
ทองคูณกับสาริกาใช่ไหมครับ สาริกาและทองคูณถูกต้องครับ
โอ้ โห
โจทย์นี้แสดงว่าคุณหมอผูกพัน
มาก
และจดจำกับช้างคนไข้ได้ดีมากครับพี่ครับ มีคุณหมอมารายการเราแล้ว พี่ช่วยเป็นตัวอย่างสาธิต ให้คุณหมอตรวจสุขภาพ
สุขภาพ
ครับ
เปรียบเสมือนผมเป็นช้างอะไรอย่างเงี้ย
ไหวไหมพี่
ก็ลองดูฮะลองตรวจดูมันวิธีการมันอันเดียวกันกับคนหรือเปล่า
เกรงใจพี่ทีมงานครับ
เฮ้ย บ้า
ขอเชิญแขกรับเชิญของเราครับ
เอา
เฮ้ย
ช้างเลยเหรอ
มีจริงเหรอ
ช้างน้อยเหรอ
โอ้โห
อุ้ยยอ อุ้ยผมแสกกลางด้วย
อ่า
แสงกลางอ่ะ
อ่า
เฮ้ย
โอเคมาโอเคครับอ้าวครับ
นี่ก็เป็นครั้งแรก
ครับสวัสดีครับ
ที่รายการเราได้ต้อนรับน้องช้างนะครับ
ครับ
อุ้ยพับเพียบ
พี่เจต
สวัสดีครับ
อ่ะ
นะครับน้องภูเบศนะ
สวัสดีครับ
นั่งพับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพียบอ่ะ
สวัสดีครับราชาบุรี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับเสียงหน่อยครับสวัสดีครับสวยๆ
ทีมงานติดไวเลสให้น้องหรือยังครับ
ต้องใช้เหรอฮะเสียงเขากังวานอยู่แล้ว
ไม่ต้องก็ได้นะครับเริ่มการรอเล่นเกมกับเรานะครับ จะให้หมอโบตรวจสุขภาพเบื้องต้น ไหนๆมารายการแล้ว
ครับผม
ว่าอาการน้องมีตรงไหนน่ากังวลไหมหรือว่าแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ เขาลุกแล้วครับโอ้
โอเคครับ
โห
โอ้โหข้อเข่าดีเหลือเกิน
คุณหมออยากตรวจส่วนไหนก่อนครับ
เอาตั้งแต่ส่วนหัวลงไปท้ายก็แล้วกันนะคะ
ได้เลยครับ
ส่วนที่อยู่หัวสุดหน้าสุดก็คืองวงค่ะเดี๋ยวจะตรวจบริเวณปลายงวงค่ะ
บนสูงเร็ว
คุณหมอตรวจปลายงวงเพื่อดูอะไรครับ
เพื่อดูความชุ่มชื่นของปลายงวงค่ะปกติแล้วเนี่ยปลายงวงเขาจะมีน้ำอยู่ตลอดเวลาค่ะถ้าเกิดว่าแห้งเนี่ยก็อาจจะทำให้เขาแบบไม่สบายได้ตัวร้อนได้
ช่วยจับงวงน้องให้ทางบ้านดูได้ไหมครับ
ยิ้มเร็วบน
สูง bye bye เร็ว bye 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 บนสูงบนสูงโอเคโอเคโอเค
คุณหมอดูจากลักษณะงวงแล้วเป็นไงครับ
ตอนนี้คือชุ่มชื่นค่ะน้ำมีน้ำติดมือค่ะก็คือปกติดีค่ะถ้าตัวที่ป่วยเนี่ยงวงเขาจะปลายงวงเขาจะแห้งค่ะ
ดูส่วนไหนต่อดีครับ
ส่วนไหนต่อดวงตาก็ได้ค่ะ
ครับ
ดวงตาก็คือปกติเนี่ยช้างจะมีน้ำตาไหลมาอยู่ประมาณคืบหนึ่งตลอดเวลาอยู่แล้วอันนี้คือปกติค่ะมีน้ำตาไหล
ไม่มีอาการป่วย
ใช่ค่ะดวงตาก็จะสดใส
ท่านผู้การครับได้เวลาเข้าสู่โจทย์ของเราแล้ว
ครับ
ท่านผู้การครับช้างเนี่ยเขามีฟัน
ครับ
แต่ฟันไม่นับเป็นซี่ใช่ไหมคุณหมอฮะ
นับเป็นแผงค่ะ
นับเป็นแผงครับและนี่คือคำถามครับช้างมีฟันกี่แผงครับ
4 แผง
พี่หอยว่า4นะครับครูว่า6ครับพี่โต
5แล้วนะครับ
โตว่า5คุณหมอครับช้างทุกตัวจะเท่ากันไหมครับ
เท่ากันค่ะ
อ๋อจะเท่ากันเหมือนกับคน
ยกเว้นว่าช่วงแก่ๆฟันไม่มีอะไรเงี้ยก็จะไม่มี
แต่ช้างที่สมบูรณ์จะต้องมีฟันเท่ากัน
ใช่ค่ะ
มีคนตอบว่า4ว่า6ว่า5มีคนตอบถูกไหมครับ
มีคนตอบถูกค่ะ
มีคนตอบถูก
ตรงเป๊ะตรงเป๊ะ
คุณเพื่อนรักสัตว์เอ้ยเปล่า
ใช่ฮะ
นี่คือความรู้
ความรู้ที่สะสมมา
เพื่อนรัก
สัตว์เลย
เคยถามมาแล้ว
เคยแต่ไม่เคยถามเรื่องเกี่ยวกับฟันแต่
อ๋ออันนี้เดา
เดา
อันนี้เดาคุณหมอครับช่วยเฉลยได้ไหมครับ
เพื่ออะไรก็ไม่รู้
ช้างมีฟันทั้งหมด4แผงค่ะบน2แผงล่าง2แผงค่ะ
พอใช้เขาอ้าปากโชว์ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวลองให้อ้าปากโชว์เพื่อเฉลยนะครับ
ได้ครับคอยนั่งลงมานั่งลงนั่งลงดีๆอ้าวยิ้มหน่อยบนสูงยิ้มอ้าปากสวย
อ๋ออยู่ข้างใน
อ๋ออยู่ข้างในนะครับ
อยู่ข้างในครับเป็นแถวนะครับ
1 2 3 4 แผงครับ
โอเคครับ
โอ้โห
พี่หอย1คะแนนครับ
ต่อมาเราก็จะตรวจพวกชีพจร
คุณหมอสักครู่นะครับ
ชีพจร
ถ้าเราตรวจชีพจรคนเนี่ยตรวจที่ไหนครับ
ตรวจที่ข้อมือหรือคอ
ที่คอท่านผู้ชมครับตรวจชีพจรช้างตรวจที่ไหนครับกรรมการครับเชิญเลยครับ
ที่หูค่ะ
ครูว่าหูนะครับ
ค่ะ
โตกับพี่หอยครับ
ลิ้น
พี่หอยว่าลิ้นครับ
จ้า
โตครับ
ตรวจที่เท้าครับ
โตว่าเท้าครับมีคนตอบว่าหูลิ้นเท้าสมมุติว่าถ้าจะต้องตรวจชีพจรคุณหมอตรวจเลยครับ
ได้ค่ะ
ค่อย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 โอเค
นี่
เป๊ะ
จะตรวจบริเวณหลังใบหูค่ะเป็นหลอดเลือดแดงค่ะ เราจะรู้สึกตุ๊บๆที่มือ
ชีพจรเขาเป็นยังไงครับ
ชีพจรของเขาตอนนี้น่าจะตื่นเต้นนะคะเต้นเร็วแล้วก็แรง ค่ะ
ออกทีวีครั้งแรก
เป็นไปได้
ลูก
ครับ
คุณหมอครับตรวจสุขภาพต่อเลยครับ
ค่ะต่อไปเราก็จะตรวจพวกเท้าค่ะพวกเท้าแล้วก็เล็บฝ่าเท้า เดี๋ยวอันนี้นอน
ลง ราชานอนลงไปเลย นอนครับนอนลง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 
ลูก
นอนลงไปนอนลงไปนอนลงไปนอนลง
เอเอ
นอนลงนอนลงเองเองคลี โอเค เชิญครับคุณหมอครับ
เชื่อนะ
สำหรับพวกเล็บกับฝ่าเท้านะคะอย่างที่เราเคยเห็นก็คือปกติช้างเนี่ยจะมีฝ่าเท้าที่แข็งค่ะแล้วก็อาจจะมี รอยขรุขระเหมือนกับดอกยางเล็กน้อยค่ะแล้วแต่สภาพการเลี้ยงอย่างของน้องเนี่ยน้องจะอยู่บนพื้นเรียบพื้นปูนเยอะ ฝ่าเท้าน้องก็จะเรียบกว่าช้างปกตินิดนึงค่ะ ฝ่าเท้าที่ดีคือจะต้องแข็งค่ะกดไปก็คือจะต้องไม่นิ่มแล้วก็ไม่ลอกเป็นชั้นต้องอยู่เป็นชั้นเดียวกัน
นอนลงเร็วไม่เอาลูกแป๊บนึงโอ้โหใจร้อน
ใจร้อน
นอนลงมา
สุขภาพน้องดีไหมครับ
โดยรวมโอเคค่ะดี
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ครับ
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ถ้าเราอยากรู้น้ำหนักน้อง
ลุกขึ้นมาถอย
สามารถวัดจาก ร่างกายน้องได้ครับ ในกรณีที่ไม่มีเครื่องชั่ง ควานครับควานรู้น้ำหนักน้องใช่ไหมครับ
รู้จักรู้ครับ
ควานรู้น้ำหนักน้อง
เพิ่งจะชั่งเมื่อสักครู่มาด้วย
เดี๋ยวจะให้คุณหมอทายน้ำหนักน้องครับ
ก้น
วัดจากก้น
เส้นรอบวงของขาอ่ะ
เส้นรอบวงของขา
วัดที่รอบเอวไหมครับ
พี่หอยว่าก้น
ครับ
ครูว่ารอบขา
ค่ะ
โตว่ารอบเอวคุณหมอครับถ้าอยากจะรู้น้ำหนักน้องเท่าไหร่เนี่ยคุณหมอครับจะวัดยังไงครับ
ที่จริงมีหลายจุดเลยค่ะหนึ่งที่นิยมกันมากๆก็คือรอบอก
รอบอก
สองก็คือความยาวตัว สามก็คือความสูงและสี่ที่พี่เงาะตอบใกล้เคียงก็คือรอบเท้าค่ะแต่พี่เงาะตอบรอบขา <laughs> รอบเท้าค่ะรอบเท้าตรงนี้รอบเท้าตรงนี้
คุณหมอลองประเมินน้ำหนักน้องว่าเท่าไหร่ครับ
ถ้าหนูประเมินปกติหนูจะประเมินด้วยสายตา
อ๋อสายตารู้เลยเดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่นะครับพี่เจษฎาครับ
อันนี้เราพับได้คะแนนแล้วป่ะคะ
ได้เลย
ได้เลยนะเหรอ
พี่รบกวนเขียนน้ำหนัก
ได้ครับ
เพราะคุณหมอยังไม่เห็นครับ
ครับ
เขาขี้เล่นเลยเขา
ใช่เขาเริ่ม
ราชาไม่เล่น
เริ่มสนุกแล้วเริ่มสนุกแล้ว
ราชาจะเขียนด้วยลูก คุณหมออย่าเพิ่งดูนะครับ พวกเราครับ
โอเค
โอเค
อ๋อแล้ววัดจากเท้ารู้เลยเหรอครับ
ให้คุณหมอตอบโดยบวกลบไม่เกิน100กิโลนะครับ คุณหมอครับลองประเมินครับถ้าเกิดจากสายตา
ถ้าเกิดว่าดูจากสายตานะคะแล้วก็ดูจากวัย หนูคิดว่าน่าจะประมาณ 2,000 กิโลค่ะหรือว่า2 ตัน
ประมาณ2 ตัน
ใช่ค่ะ
แล้ววัดลองวัดรอบเท้าประเมินช่วยดีไหมครับ
เป็นรอบอกก็ได้ค่ะจะแม่นกว่า
รอบอกได้เลยครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะวัดรอบอกนะครับ
โยนมาเลยลูก
ให้คุณหมอตอบโดยบวกลบไม่เกิน100กิโลนะครับ
อ้าวนี่ครับ ครับผม
คุณหมอวัดได้ประมาณตัวเลขเท่าไหร่ครับ
วัดได้ประมาณ 3 เมตรค่ะ
3 เมตรแล้วประเมินน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 2,000 กิโลค่ะ
เราให้บวกลบได้ไม่เกิน 100 นะครับ
ครับ
คุณหมอตอบ 2,000 นะครับ
ค่ะ
และคำตอบที่ถูกต้องคือ
2,070 กิโลครับ
โอ้โห
ผ่านครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ